พระเอกดังให้ของขวัญตัวเองวันเกิด อึ้งรถหรู รวยอะไรขนาดนี้ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นสำหรับคริส-พีรวัส แสงโพธิรัตน์ เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ด้วยความที่ขยันทำงาน ทำให้เขาประสบความสำเร็จในหลายด้าน อย่างล่าสุดสามารถออกรถหรูป้ายแดง เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง โดยหนุ่มคริสได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดคริส เผยโฉมรถหรูป้ายแดง ทะเบียนสวย พร้อมข้อความระบุว่า สิบแปด ตุลาคม สุขสันต์วันเกิดนะไอชัยคริส ให้ของขวัญตัวเองซะหน่อยนะปีนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย แต่เจ้าจะพาไปเจอแต่ความสุขเนาะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างร่วมแสดงความยินดี และอวยพรวันเกิด โดยทะเบียนรถหรูป้ายแดงนั่นก็คือ จอจานหนึ่งหนึ่งแปดเก้า ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ